สวัสดีครับหาคำตอบจากองค์พระ EP ที่แล้ว EP ที่แล้วนำเสนออะไรไปวะอ๋อนี่ เดี๋ยวขออนุญาตแทรกนิดนึงผมได้ข้อมูลมาใหม่นะครับจากคนเล่นพระรุ่นก่อนนะครับ พี่ท่านนี้เล่นหลวงพ่อเงินมาเลยเพราะว่าเขานามสกุลพิจิตร <laughs> ผมชอบไปรบกวนสอบถามเขานะครับผมส่งพระอันนี้แล้วไปคุยกับเขาประจำบางทีผมได้ตะกรุดได้ของอะไรบางทีผมไม่ได้ว่าผมจะรู้ทั้งหมดนะ ไม่ได้ว่าผมจะเก่งทั้งหมดนะแต่เนี้ยพี่เขาบอกมาแจงมาให้ผมฟังเลยว่า เฮ้ย เขาถามว่าได้มาจากไหนโอ้ขนลุกอย่างเงี้ยบอกเฮ้ยได้ของดีมาเนี่ยเขาบอกว่าพระพิมพ์เนี้ย เดิมทีอ่ะคนรุ่นเก่าอ่ะเขาเล่นเป็น จริงๆอ่ะเขาเล่นเป็น หลวงพ่อเงินเขาเรียกว่าอะไรนะหลวงพ่อเงินหน้าโบราณ ถ้าแต่ก่อนเลยอ่ะสมัยแต่เก่าเลยล่ะเขาเล่นเป็นจริงๆอ่ะเขาเล่นเป็นพิมพ์ A ด้วยซ้ำพิมพ์เนี้ย พี่เขาบอกมาแบบนี้นะแล้วเขาก็ทิ้งท้ายระบุไว้อีกนะว่า คือพิมพ์เนี้ยมันมีน้อยเจอยากนานๆเลยหลายๆปีหลายๆแบบหลายๆหลายๆมากๆจะเจอสักองค์อ่ะไม่ได้เจอง่าย และเจอมันก็จะไม่ใช่สภาพนี้สภาพที่เป็นแบบ ผิวแบบของผมเนี่ยที่ผมคุณย้อนไปดูนะ EP ที่567คือผิวเขาเจ๋งจริงๆใครเห็นอย่างผมแล้วไม่ซื้อนี่แม่งโห ผมว่า ตาแม่งบอดแล้วล่ะไม่ซื้ออ่ะนะพี่เขาบอกว่าพิมพ์เนี้ย คือ เขาเล่นกันไปเล่นกันมาเขาตีลงเป็นท่ามาไฟกันไปแต่จริงๆแล้วอ่ะพิมพ์เนี้ย เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมหน้าโบราณซึ่งเดิมทีแล้วอ่ะถ้าไปที่วัดบางคลานแต่ก่อนนะครับจะมีรูปพิมพ์เนี้ยติดอยู่ในอะไรนะวิหารซึ่งผมก็เคยไปมาแล้วนะผมเพิ่งไปเมื่อสัก ประมาณ ต้นปีมั้ยน่าจะเป็นต้นปีหรือว่าปลายปีที่แล้วอะถ้าจำไม่ผิดผมไปกราบหลวงพ่อเงินมาบนวิหารเขาจะมีรูปแขวนแต่ ผมถ่ายมาไม่ครบนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปสนใจเรื่องรูปที่แขวนด้วย เดี๋ยวไว้มีโอกาสไปรอบหลังก็จะ ไปนะครับขอโทษรบกวนเวลานะครับคือดูไว้เผื่อใครไปเจอคือเจ๋งจริงๆนะเป็นพระที่แบบเจ๋งมากอ่ะเจ๋งอ่ะคือคุณเห็นผิวพรรณแล้วคุณจะรู้เลยว่า คือผิวพรรณเขาว่าแบบ คุณไปดูแล้วกันครับใน EP ที่ 567นะครับ567นะครับวันนี้ขออนุญาตนี่ ปัจจุบันนี้ไม่ใช่ปัจจุบันเนี่ยผมน่าจะสักประมาณปีกว่าๆละผมซุ่มเก็บของผมมาเป็นระยะใหญ่ละก็คือหลวงปู่ทวด คือจะปฏิเสธไม่ได้นะผมเชื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยเป็นอะไรที่ คือเป็นถ้าเป็นลักษณะพระที่เป็นรูปลักษณะเกจินะผมว่าเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ประชาชนทุกคนน่ะไม่ว่าจะเล่นพระหรือไม่เล่นพระ ถ้าเอ่ยถึงหลวงปู่ทวดไม่มีใครไม่รู้จัก นะแล้วที่สำคัญ เป็นพระที่อย่างผมว่าผมมีลูก หรือว่าใครๆก็แล้วแต่ที่มีลูกมีหลานน่ะคือพยายามจะหาให้ลูกให้หลานติดเนื้อติดตัวไป นะครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดแล้วทีนี้หลวงปู่ทวด แน่นอนครับถ้าเราพูดถึงหลวงปู่ทวดเนี่ยเราจะนึกถึงใครไปไม่ได้ก็ต้องเป็นพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้นะครับซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าท่านสร้างพระหลวงปู่ทวดตอนแรกๆก็คือประมาณ2424แล้ววะ2497ที่ว่าเป็นเนื้อ เป็นเนื้อว่านนะครับสีดำๆแล้วตอนเนี้ย ส่วนตัวผมอะผมจะไม่ค่อยชอบพระเนื้อลักษณะแบบนั้น คือไม่ค่อยชอบอะเอาจริงๆผมเป็นคนที่รักพระหล่อพระที่อะไรที่มันแบบเป็นพระหล่อนะครับตอนนี้ แน่นอนผมก็ต้องอยากได้เตารีดปี05ใช่ไหมแรกๆอะผมไม่ทราบหรอกว่าอะไรเป็นอะไรพอผมเริ่มศึกษาไปพอผมไปดูโอ้โหแม่ไม่ธรรมดาละเว้ยตอนนี้เราคงจะไม่มีปัญญาไม่ทัน ต่อขนาดว่าสภาพช้ำๆนะสภาพช้ำๆก็ โอ้หลายตังค์อ่ะหลายตังค์ไม่ไหว ก็ศึกษาไปศึกษามาก็มีพี่ที่เขาเล่นก่อนล่ะเขาก็แนะนำเฮ้ย มันมีพระพิธีเดียวกันนะออกที่กรุงเทพเนี่ย ปี05พิธีเดียวกันเลยอ่ะผมก็เอาละเขาก็แนะนำก็วัดคอกหมูไง แรกๆผมก็ไปหาเว้ยพอไปหามาปุ๊บรู้ไหม ผมไปได้วัดคอกหมูมาด้วยความอ่อนต่อโลกอ่ะก็ไปได้ไอ้พวกแบบไอ้โค้ดหมูที่มันแบบ คือวัดคอกหมูเนี่ยเขาจะตอกหมูใช่ป่ะที่หลังพระเนี่ย ไปได้พวกไอ้ที่แบบ ไอ้ที่มันเป็นแบบหมูตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยซึ่ง มันผิดอ่ะมันผิดทางผิดอะไรไปหมดซึ่งมันเป็นเกย์ครับมันเป็นเกย์นะผมบอกไว้กันนะถ้าโค้ดที่เป็นหมูตัวใหญ่หรือว่าโค้ดอะไรที่มันแปลกๆเนี่ยคือเก๊ไปเลยครับไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปเสียเวลาไม่ต้องไปพยายามทำให้มันแท้นะครับวันนี้ผมมาแนะนำให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูว่าใครที่อยากหาพระหลวงปู่ทวดนะครับปี05ก็แนะนำวัดคอกหมูตอนนี้ ยังพอเช่ากันได้ยังพอเช่ากันได้ก็อยู่หลักพันอะหลักพันกลางๆอะครับแล้วแต่สภาพแล้วแต่ฟอร์มแล้วแต่อะไรเงี้ยนะครับตอนนี้ที่ผมสะสมมาทั้งหมดประวัติผมคงไม่ต้องเล่าแล้วมั้งครับเพราะว่า ลองไปหาเอาเดี๋ยวผมเล่าให้ คร่าวๆแล้วกันคืออย่างนี้ครับตอนปี05เนี่ยพระอาจารย์ทิมเนี่ยท่านก็จะทำการจัดสร้างพระชุดเนี้ยพระที่เป็นเตารีดพระหล่อนี่แหละขึ้นมาอยู่แล้ว ตอนนี้การจัดสร้างเนี่ยด้วยปริมาณที่ท่านกำหนดอ่ะตอนนี้การจัดสร้างมันไม่ทันกันมันไม่พอกันอันนี้ก็เลยท่านก็เลยติดต่อช่างที่กรุงเทพซึ่งจริงๆเขามีชื่อนะแต่ผมจำไม่ได้ก็คือจะมีโรงหล่ออยู่ละแวกแถววัดคอกหมูอ่ะ วัดคอกหมูนี่ก็คือวัดสีตารามนะครับวัดสีตารามอยู่แต่แถว แถวแถวอะไรนะไอ้ภูเขาทองอ่ะแถวแถวย่านตรงนั้นแหละตรงนั้นน่ะซึ่งเดิมทีอ่ะวัดเนี้ยเป็นวัดตั้งแต่เก่าละคือชุมชนบริเวณนั้นน่ะ สมัยก่อนคนจีนเขามาเลี้ยงหมูนะครับมาเลี้ยงหมูตรงนั้นนะครับแล้วตอนนี้เขาก็เลยบริจาคที่จากทางให้สร้างวัดนะครับซึ่งก็เลยเรียกติดปากกันว่าเป็นวัดคอกหมูนะครับซึ่งชื่อวัดก็คือวัดสิตารามอ่ะปัจจุบันนี้ก็ลองไปดูแล้วกันนะครับลูกชายผมมันก็เป็นเขตที่มันทำงานอยู่ก็คือมันจะต้องเป็นดูแลตรงนั้นอยู่แล้วผมถึงได้รู้ไงนะ ตอนนี้ การจัดสร้างอ่ะก็คือช่างเขาก็มาหล่อนะครับก็คือมาทำเนี่ยทำก็คือพิมพ์เหมือนปี05ทุกอย่างเลยก็คือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพิมพ์ A ที่พบนะครับวัดคอกหมูจะมีทั้งหมด3พิมพ์นะเท่าที่ผมศึกษามานะก็คือ1อะไรจะเป็นพิมพ์ A 2จะเป็นพิมพ์ B และ3จะเป็นพิมพ์อาปาเช่ผมอยากได้มากเลยอาปาเช่นะครับ ประวัติเก่าๆบอกว่าคือ ช่างที่จัดสร้างเนี่ยครับก็คือสร้างก็คือคัดพระส่วนที่ มีความเรียบร้อยอ่ะคือตามสเปคที่ต้องส่งไปวัดช้างให้ก็คือแยกไปส่วนหนึ่งแล้วพระอีกส่วนหนึ่งก็คือจัดสร้างขึ้นมาแต่ตามตำราเขาบอกว่าเป็นพระที่ไม่ค่อยสวยซึ่งจริงแล้วผมว่าไม่น่าจะใช่อ่ะผมว่าแกน่าจะทำแยกมาเลย นะครับและที่สำคัญ เขาจะแยกกันไปแล้วเขาก็จะต่อโค้ดหมูนะครับต่อโค้ดหมูเดี๋ยวผมจะให้ดูโค้ดหมูนะ แล้วก็แยกแล้วก็ส่งทางรถไฟลงไปปักใต้วัดช้างให้นะครับ ซึ่งเจตนาเขาว่าจะเอาพระที่ว่าต่อโค้ดหมูเนี่ยที่เขาสร้างมาถวายทางวัดคอกหมูนี่แหละเพื่อออกให้ประชาชนแถวนั้นได้บูชานะครับ อ่ะ กรนี้ก็เลยส่งไปทางภาคใต้ก็เลยร่วมพิธีเดียวกับปี05เลยเพราะฉะนั้นศักดิ์ศรีไม่แพ้เตารีดปี05นะครับไม่แพ้กันเลยนะครับโดยเฉพาะ คนแต่เก่าอ่ะ เขา คนหัวหมอนะเขาก็จะเอาพวกที่ไม่ต่อโค้ดคือจะมีทั้งแบบต่อโค้ดแล้วไม่ต่อโค้ดนะผมบอกก่อนนะที่พบกัน ง่ายๆอ่ะก็คือไม่ใช่ว่าพบง่าย คืออย่างนี้ เหตุผลที่เขาเล่นที่ว่ามีโค้ดหมูเพราะว่ามันเข้าใจง่ายเพราะว่าเห็นพิมพ์เห็นเนื้อเห็นโค้ดเนี่ยคือมันซื้อได้เลยไม่ต้องไปถามใครแต่องค์ที่ ไม่มีโค้ดเนี่ย คนหัวหมอแต่ก่อนสมัยก่อนอ่ะเขาก็เอาไปเล่นเป็นปี05นะครับบางคนก็ไปแต่งเพราะมันจะมีแต่งเก่าด้วยแล้วแต่งออกมาแบบมันก็คือปี05ดีๆนี่แหละก็คือพิมพ์เขาพิมพ์เดียวกันเลยพิมพ์เดียวกับปี05เลยเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าไอ้ปี05ที่เล่นกันอยู่แต่กับโบราณอะผมก็ว่าน่าจะมี พระจากวัดคอกหมูอ่ะที่เขาเอาไปแต่งนะเพราะมันต้องไปแต่งเพิ่มเล็กน้อยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ฟังอีกนิดนึงว่าทำไมมันความแตกต่างระหว่างวัดคอกหมูกับปี05มันต่างกันตรงไหนแต่พิมพ์นี่คือพิมพ์เดียวกันเลยคือคุณแขวนเนี่ยคือโก้เลยคือ ใครถามคุณก็บอกปี05คุณไม่ได้โกหกเพียงแต่ว่าเป็นวัดคอกหมูเท่านั้นเองนะครับ นี่ผมเล่ามาโดยสังเขปนะแต่เนี้ย ผมอะเก็บมาสักระยะละผมก็มีอยู่ประมาณ 6-7 องค์อะแล้วก็ผมเก็บได้มา 6-7 องค์ละ ผมเก็บตั้งแต่ ราคาแบบพันกลางๆเนี่ยแล้วแต่สภาพผมพยายามซื้อสวยมาทั้งหมดเลยนะครับ อันเนี้ยผมที่ผมตามหาเนี่ยก็คือแบบไม่มีโค้ดซึ่งผมก็ได้มาสักทีก็คือองค์นี้เป็นองค์ที่ไม่มีโค้ดนะครับ โดยปกติแล้วอะวัดคอกหมูอะเขาจะต่อโค้ดนะครับจะต่อโค้ดเดี๋ยวผมต้องแกะองค์นี้มาให้ดู เดี๋ยวขออนุญาตต้องดูโค้ดก่อนมันจะมีทั้งแบบมีโค้ดและไม่มีโค้ดนะครับซึ่ง แบบมีโค้ดก็จะเล่นง่ายหน่อยก็ว่ามันดูองค์ประกอบทั้งหมดนะครับ พระวัดคอกหมูนะเป็นพระหล่อโบราณซึ่งย้ำอีกครั้งคือพิมพ์เดียวกับปี05ทุกอย่าง พิมพ์ A นะครับพิมพ์ A พิมพ์ B แล้วก็พิมพ์อาปาเช่นะครับ ลักษณะของเขาอ่ะจะมีความแตกต่างกับทาง วัดช้างให้อยู่นิดนึงก็คงที่ว่า เนื้อพระส่วนใหญ่จะออกไปทางเนื้อโซนทองเหลืองนะครับเดี๋ยวมีเกร็ดเล็กอีกนิดนึงก็คือโรงงานเนี้ยเป็นคนสร้างพระให้ทาง วัดสุทัศน์ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระสังเจ้าคุณศรีด้วยหรือว่าสังฆราชแท้ด้วยแหละผมอันนี้ข้อมูลผมจะจำเลือนลางนะแต่ว่าก็เนี่ยเป็นที่ผลิตที่เดียวกันเพราะฉะนั้นเนื้อหาเนี่ยถ้าวัดคอกหมูเนี่ยองค์ไหนที่ เนื้อเปิดแล้วอ่ะคุณจะเห็นเลยว่าเนื้อเหมือนวัดสุทัศน์เลยนะครับใช้ในการศึกษาได้เลยเปรียบเทียบได้เลยนะครับเอกลักษณ์ของเขานะครับก็ที่ผมบอกนะก็คือหนึ่งเลยเป็นเนื้อ ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อทองผสมก็คือเนื้อทองเหลืองอะเนื้ออมเขียว เนื้ออมเขียวแบบวัดสุทัศน์เลยนะครับแล้วที่อีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาจะชุบยาดำ คือพระทุกองค์จะชุบยาดำ ส่วนใหญ่ดีกว่าใช้คำว่าส่วนใหญ่เพราะว่าบางองค์ก็ไม่ชุบเนี่ยองค์นี้ก็ไม่ได้ชุบ องค์นี้ก็เป็นผิวไฟเพราะองค์นี้เป็นองค์กรรมการพิเศษคือแจกข้าราชการถ้าแจกข้าราชการเนี่ยเขาจะไม่ตัดเดือยนะครับเขาจะไม่ตัดเดือยแล้วส่วน2องค์นี้ก็คือจะเป็นแบบองค์นี้มีโค้ดองค์นี้ของผมใช้ของผมอยู่นานละ นะครับส่วนองค์นี้จะเป็นองค์ไม่มีโค้ดนะครับการพิจารณาไม่ยากดูพิมพ์หนึ่งดูพิมพ์ก่อนเลยดูพิมพ์ก่อน ดูพิมพ์ดูลักษณะดูขนาดก็คือเหมือนหลวงพ่อเงินที่ผมบอกเลยก็คือดูพิมพ์ดูลักษณะก็คือความหนาความบางลักษณะพิมพ์ทรงต่างๆ นะครับแล้วก็เนื้อหา แล้วก็ที่สำคัญโค้ด ต่อให้มีโค้ดก็แยกได้ครับเพราะมันดูง่ายเพราะว่าพระเขาจะลงยาดำแล้วก็ยาดำมันจะแห้งครับยาดำมันจะแห้งแล้วแต่สภาพเลยถ้าสภาพแบบเก็บดีๆก็แบบองค์เนี้ย ก็คือจะไม่มีฝุ่นหิ้งแต่ก็ดูได้อะนะส่วนองค์เนี้ยก็คือแบบวางหิ้งก็คือมันจะมีฝุ่นหิ้งติดอยู่นะครับ ดูง่ายครับดูง่ายเป็นพระที่เล่นง่ายดูง่ายซื้อง่ายไม่ต้องลุ้นอะไรเลยคือถ้ามันผิดแปลกไปกว่านี้คือเก๊เลยง่ายๆนะครับ แล้วที่สำคัญปีประมาณปี3กว่าประมาณผมไม่แน่ใจว่าปี32 30กว่าเนี่ยก็มีการจัดสร้างแบบนี้มาอีกรอบนะแต่โค้ดคนละโค้ดแล้วก็พระเขาจะ ไม่เก่าเท่าแล้วก็ที่สำคัญน่ะ วาระปี05แล้วถัดไปอ่ะมันจะมีอีกอันนึงก็คือเป็นพิมพ์เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นพิมพ์ลอยองค์อ่ะที่เขาเรียกว่าพิมพ์บัวรอบอ่ะแต่ตอนนี้ผมยังหาซื้อไม่ได้หรือว่าผมหาซื้อได้ผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับมันเป็นแบบไหน หน้าแขวน พระแนะนำเลยวันนี้เอามารีวิวให้ดูนะครับเดี๋ยววันนี้จะดูให้ดูเนื้อหาองค์นี้ เอางี้แหละผมให้ดูโค้ดก่อนดีกว่าโค้ดหมูหลังแอ่นนะเดี๋ยวผมให้ดูโค้ดก่อนนะ องค์นี้รู้สึกผมจะเคยให้ดูไปแล้วนะ ด้านหลังองค์พระเนี่ยมีการตอกโค้ดหลายแบบนะครับมีทั้ง1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวแล้วแต่ว่ายังไงคือเท่าที่ผมทราบคนที่เขาเล่นมาก่อนการตอกโค้ดหลังอ่ะเหมือนกับว่าเป็นการบอกรหัสอ่ะ เหมือนกับว่า ช่อนี้อ่ะช่อนี้แล้วก็มีโค้ดของเขาอ่ะแบบหมูเรียงแถวเท่านี้ก็คือเป็นช่อเท่านี้หมูกระจายแบบนี้ก็คือเป็นช่อกลุ่มนี้อะไรเงี้ยนึกออกไหมครับ แต่ที่สำคัญอ่ะโค้ดหมูจำให้แม่นนะโค้ดเนี่ย ถ้าผิดแปดไอ้พวกโค้ดตัวใหญ่เนี่ยเก๊ไม่ต้องไปดูอ่ะอันนี้พิเศษหน่อยยิ่งโค้ดเยอะยิ่งแพงนะครับ เนี่ยเห็นโค้ดไหม แคปไว้เลยครับโค้ดตอนนี้ที่ทำเลียนแบบอ่ะที่ทำเลียนแบบอ่ะคือโค้ดใกล้เคียงนะครับโค้ดมีความใกล้เคียงแต่ไม่เหมือน แล้วพวกที่เป็นโค้ดใหญ่ๆอ่ะไม่ต้องไปซื้อนะครับ ไม่ใช่ อ่ะแคปเลยผมอธิบายอะไรไม่ได้มากเนี่ยโค้ดส่วนใหญ่จะตอกประมาณเนี้ยบางทีก็ตอกไม่เต็มเห็นไหมเนี่ยอย่างตรงเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยตอกมาแต่บั้นท้ายหมู เห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยหนึ่งตัวนะนับมานะจริงๆก็ตอกก็ติดแค่ครึ่งตัวนะนี่ตรงนี้1ตัวตรงนี้2ตัวนะครับตรงนี้3ตัวตรงนี้4ตัว5 6นี่7 8 9 10 11อันนี้11โค้ด11ตัวรู้สึกที่เห็นเยอะที่สุดน่าจะเป็นโค้ด15ตัวนะอันนี้11ตัวไอองค์ที่เมียผมแขวนจะเป็นโค้ด น่าจะเป็นโค้ด2ตัวเมียผมก็แขวนอยู่นะผมก็เช่าไว้ไอหาไว้ให้มันแขวนองค์หนึ่งเหมือนกันเนี่ยโค้ดเนี่ยครับจำโค้ดไว้นะครับลองแคปดูเขาเรียกว่าเป็นโค้ดแบบ หมูแบบ เนี่ยหมูหลังแอ่นเนี่ยมันจะมีหางอ่ะหางตุ่มๆเนี่ยหางแบบหางตุ่มๆเนี่ยแล้วจะมีขาแล้วหลังอย่างเงี้ยมันจะแอ่นๆเงี้ยครับ เนี่ยโค้ดจะเป็นประมาณนี้นะ แคปไว้นะครับเดี๋ยวผมจะนิ่งให้ เผื่อใครไปเจอนะจะได้ ไม่คลองแคลงใจตอนนี้มันยังพอหาเช่าได้ราคาแบบหลักพันกลางๆนะครับหลักพันกลางๆเนี่ยเช่ากันได้อยู่ก็ใครอยากหาหลวงปู่ทวดดีๆอ่ะ ศักดิ์ศรีไม่แพ้ปี05ผมบอกให้และที่สำคัญเนื้อหานี่แบบตึกมากนะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูองค์ที่สวยๆเลย นี่ องค์นี้สมบูรณ์คือองค์เนี้ยถ้าได้มาผุ่นหิ้งเนี่ยถ้าไปล้างก็จะเป็นแบบเนี้ยสะอาดสะอาดแบบเนี้ยนึกออกไหม ล้างให้เกลี้ยงให้เกาก็จะสะอาดแบบเนี้ยไอเหตุผลที่ผมว่าองค์นี้ให้ดูเพราะว่าเขาล้างมาสะอาดแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าไอ้ขี้เบ้าเนี่ยขี้เบ้าเอยอะไรเอยยาดำมันเป็นแบบไหนนะครับนี่เอาองค์นี้ไม่มีโค้ดนะครับองค์นี้ไม่มีโค้ดนะครับ พระแต่ละองค์อ่ะการเก็บแม่พิมพ์การเก็บหุ่นเทียนไม่เหมือนกันนะบางองค์ก็หลังจะนูนๆเนี่ยองค์เนี้ย เห็นปะบางองค์ก็หลังจะนูนๆเงี้ยไม่แบบเก็บไม่เนี่ยเห็นปะเนี่ยบางองค์ก็หนาเตอะมาเลย นึกออกไหมแต่ถ้าอันเนี้ยองค์เนี้ยคือสมส่วนเลยคือปาดหลังมาดีๆเลย เนี่ย ให้ดูนะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยองค์เนี้ยสัดสมส่วนเลยซ้ายขวาแต่องค์เนี้ยฝั่งนู้นหนาเห็นปะฝั่งนี้บาง เห็นไหมครับแล้วตรงก้นเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบชนวนนี่มีชนวนก็คือชนวนเข้านี้ เข้านี้ เนี่ยเหมือนองค์เนี้ย เนี่ยมีชนวน เห็นไหม มีชนวนนะครับมีชนวนเห็นปะเนื้อในเขาจะเขียวนะ นี่บางองค์ก็จะมีการแต่งตะไบตรงนี้ แต่งตะไบตรงนี้นะเนี่ยทั้งสององค์เลยสององค์นี้มีการแต่งตะไบเดี๋ยวผมให้ดู นะปึ๊บเนี่ยผมให้ดู เห็นปะมีการแต่งตะไบตรงนี้ เนี่ยตรงนี้นะนอกจากขอบขอบแล้วอ่ะเขาจะมีการแต่งตะไบตรงนี้เห็นปะองค์นี้ก็เช่นกันเห็นปะมีการแต่งตะไบ เนี่ยเห็นไหมครับมีการแต่งตะไบองค์นี้ก็มีการแต่งตะไบครับ ขอบขอบเนี่ยส่วนใหญ่จะมีการแต่งหมดอ่ะเนี่ย เห็นปะ เห็นไหมครับเนี่ยมีการแต่งตะไบทั้งคู่แต่องค์เนี้ยเขาจะชุบยาดำหนาหน่อย องค์นี้คือเขาชุบผมใช้ด้วยแหละนะครับเห็นปะการตกแต่ง เนี่ยหัวเขาจะกระดกกระดก หัวก็จะกระดกกระดกนะครับ นี่ ข้างมาดู นี่แล้วที่สำคัญเนี่ยมุมเนี้ยสังเกตให้ดีๆนะเนี่ยมุมเนี้ย มุมนี้นะผมเห็นที่ผมมีเกือบทุกองค์เลยตรงเนี้ยมันจะมีรอยแบบปิ้นแต่นี่เขาเก็บตะไบไปละ องค์นี้ก็เหมือนกันเนี่ยตะไบสลึกเลยเก็บไปละนี่เทียบกับองค์นี้องค์ที่เขาไม่ได้แต่ง อันนี้เขาก็แต่งนะไม่ใช่ไม่แต่งนี่เนี่ยมันจะมีตรงเนี้ยมันจะมีในพิมพ์เขานะครับเนี่ยเวลาเขากดเนี่ยตรงเนี้ยมันจะชอบมีเกินเงี้ยบางองค์เขาก็แต่งเรียบไปเลยเห็นไหม เนี่ยแต่ส่วนใหญ่มันจะทิ้งอย่างเงี้ยทิ้งอะไรประมาณนี้เห็นร่องรอยอะว่าฝั่งเนี้ยมันจะมีการปาดการเก็บตะไบค่อนข้างมากเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยดูไม่ยากดูไม่ยาก นี่องค์นี้ก็มีโค้ดอันนี้มีโค้ด4ตัวเห็นไหมเนี่ย1 2 3 4องค์นี้ของลูกชายผม มันใช้มันอยู่ ทีแรกเอามาคุณรู้ไหมเนี่ยเนื้อเหลืองอย่างเงี้ยมันแขวนที่ท่าไหนไม่รู้ดิ องค์เนี้ยผมเคยเอามารีวิวอยู่นะลองไปดูอยู่ไปย้อนดูเนี่ยมันแขวนของมันจนเนี่ยดำเองนะดูง่ายไหม อ่ะ มาดูกัน นี่ องค์เนี้ยสวยคือจมูกเห็นไหมจมูกโด่งเลยเห็นไหมครับ นี่พิมพ์ก็จะเป็นแบบเนี้ยก็คือเป็นพิมพ์ A นะครับประมาณนี้ เนี่ยสังเกตง่ายๆเนี่ย ตรงเนี้ยชายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีร่อง N อ่ะ N คอนะครับ เนี่ยหน้าก็จะประมาณเนี้ยผมคงอธิบายอะไรไม่ได้ดีอ่ะ มือไม้ก็จะประมาณนี้แหละครับดูเอาแล้วกันพิมพ์จะค่อนข้างลึกนะลึกๆชัดๆเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เห็นปะเนี่ยแล้วบัวแต่ละองค์เนี่ยบัวก็จะแบบพิมพ์ก็เหมือนกันอะ เพียงแต่ว่าองค์ไหนลึกองค์ไหนตื้นอะไรเท่านั้นเองครับไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ซับซ้อนนะครับเข้าใจง่าย เนี่ยแต่องค์ที่สมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยยาดำสมบูรณ์สมบูรณ์จะเป็นแบบนี้นะครับ อยู่ที่การเก็บรักษาเห็นปะพิมพ์จะลึกชัด เนี่ย ส่วนเนื้อหาเนี่ยองค์นี้ก็คือแบบสมบูรณ์มาก เนี่ยเขาจะมีการลงยาดำยาดำจะแห้ง นึกออกไหมครับเข้าใจคำว่ายาดำแห้งไหมถ้าเป็นปี3กว่าเนี่ยมันจะดำๆอีกแบบนึงมันจะดำๆแบบมันจะไม่แห้งอ่ะ เนี่ยบางองค์อะยาดำแห้งก็จนแบบกระเทาะร่อนไปเลยนะครับ นึกออกไหม องค์นี้มีลักษณะกลุ่มขี้เบ้าเนี่ยขี้เบ้าเนี่ย นึกออกไหม ไอ้ที่เวลาเขาเข้าหุ่นเทียนอะแล้ว เขาเทออกมาแล้วบางทีมันมีเศษเนี่ยเศษเบ้าติดอยู่เนี่ยนะครับ เนี่ยพระหล่อโบราณ เนี่ย เห็นปะคือเขาไม่ได้แคะออกหมดอะบางทีมันก็ทิ้งร่องรอยหลงเหลือไว้แล้วเนื้อเขาอะเนื้อหาเขาก็คือเป็นลักษณะเบสิกพระหล่อเลย ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ซับซ้อนเนื้อก็จะไม่ตึงนะครับเนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยเบสิกพระหล่อเห็นไหมเนี่ยทิ้งขี้เบ้าไว้องค์เนี้ย เห็นไหมครับ เนี่ยทิ้งขี้เบ้าไว้ ลองไปหามาแขวนดูครับลองไปหามาแขวนดูตอนนี้คืออย่าปล่อยให้มันแพงแล้วมาหาอะไรเงี้ยองค์นี้ผมก็เพิ่งซื้อได้นะผมมาตามหาองค์ที่ไม่มีโค้ดมาตั้งนานแหละผมเพิ่งจะได้เองนะเนี่ย แต่ผมไม่อยากได้พิมพ์อาปาเช่ เนี่ยการแต่งตะไบเนี่ยคือเขาจะแต่งตะไบก่อนนะครับแล้วค่อยมาชุบยาดำ เนี่ย เห็นปะ เนี่ยยาดำก็เลยคุมอยู่ นะ เห็นไหมครับเนี่ยดูเนี่ยเห็นปะเนื้อก็จะประมาณเนี้ย และที่สำคัญคือความแห้งนะครับความแห้งความเก่าอย่าลืมนะ ถ้าเราไปใช้เราไปแขวนเนี่ยสีมันก็จะเปลี่ยนแปลงไป เนี่ยรอยจับใบอะไรต่างๆเข้าใจง่าย ไม่มีความจำเป็นว่าหลังจะต้องเรียบแบบองค์นี้ทุกองค์นะเพราะว่าบางองค์อ่ะที่ผมบอกอ่ะบางทีหลังเขาก็เทมาแบบปาดมาไม่เต็มก็มี นึกออกไหมบางองค์เนี่ยที่เขาแต่งนะครับคือความแตกต่างของปีวัดคอกหมูที่ไม่มีโค้ดเนี่ย กับ ปี05คือที่เขาเอามาเขาชอบไปฝนหลังเขาจะไปฝนหลังให้บางก็คือเอาเนี้ย เนี่ยแบบนี้เนี่ยเอาองค์อย่างนี้เลยเนี่ยอย่างองค์เนี้ยอย่างองค์นี้เลยนะเอาไปแต่งเพิ่มก็เป็นปี05แล้วเป็นวัดช้างให้ปี05แล้ว เขาจะเอาไปฝนหลังเขาจะไปฝนให้บางลงไปฝนให้บางนะแล้วเขาจะแต่ง อ่ะ นึกออกไหมครับแต่งอ่ะ ซึ่งพิมพ์เดียวกันอยู่แล้วพิมพ์เดียวกันไม่หนีกันเนี่ยอย่างองค์เนี้ยผมว่าจะไปเลี่ยมโกโก้หน่อย เพราะว่ามันไม่มีโค้ดอยู่ด้านหลังนะแล้วก็แขวนใช้ไปให้มันแบบ ให้ช้ำๆอ่ะให้มันแบบเนื้อเปิดๆเขียวๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเนี่ยแล้วก็ใครถามก็ปี05ครับ ก็มันปี05จริงๆอะครับวัดช้างให้ด้วยครับไม่ได้โกหก <laughs> เพียงแต่ว่าไม่ได้บอกว่าออกวัดคอกหมูนะครับ อ่ะ นี่ผมให้ดูอีกองค์หนึ่งองค์นี้ของลูกชายผมนะ นี่เห็นปะ องค์นี้จริงๆเขาแบบเขาชุบยาดำมาแบบ ยังไงอะคือเป็นพระ แบบยังไงอะบางอะแบบอาจจะชุบมาบางอะ พอชุบมาบางเนี่ยยาดำมันติดไม่ทั่วใช่ไหมครับเนี่ยติดไม่ทั่วปั๊บมันก็จะเป็นตอนที่ได้มาแรกอะเนื้อมันจะออกเขียวๆอะเนี่ยจมูกนี่เขียวแบบเขียวแบบนี้เลยนะ เนี่ยแล้วอันเนี้ยมันไปแขวนใช้ พอมันไปแขวนใช้เนี่ยอย่างองค์เนี้ยบางทีมันยังมีคราบน้ำทองที่เป็นแบบน้ำทองติดอะน้ำทองแดงอะไรเงี้ยนึกออกไหม เนี่ยอย่างรอยตะไบอะไรบางส่วนก็เหลืองนะไอเนี้ยมันไปแขวนใช้อะคือพระมันเก่าพอพระมันเก่าแขวนปั๊บ มันก็จะเป็นแบบสนิมอะไรเงี้ยเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยคือเขาชุบยาดำอ่ะแต่มันติดมาไม่หมดเห็นไหมมันจะเห็นความเก่าก็คือเบสิกพระหล่อเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสนิมเนี่ยลูกชายผมไม่ไปแขวน เห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยที่ว่ามันเป็นแบบที่มันถ้าตอนแรกๆมาจะเป็นเหมือนทองแดงทองแดงอะตามซอกก็คือแบบน้ำทองอะไรเงี้ย นะครับเนี่ยพอไปแขวนใช้เนี่ยเห็นปะ นี่อย่างเงี้ยถ้าไม่มีโค้ดนะแล้วแขวนช้ำๆนะแล้วมีแบบแต่งให้มันแบบเลื่อมๆหน่อยนะไม่มีหมูนะโอ้ย เรียบร้อยใครๆก็ดูเป็นปี05หมดอะนะครับเป็นวัดช้างให้หมดอะ เนี่ยอย่างที่มีเดือยเนี่ยบางทีมีเดือยยาวกว่านี้ด้วยนะมีนะแล้วก็จะมีพวกที่มีเดือยเนี่ยเท่าที่ผมทราบอะคนที่เขาเล่นมาก่อนเขาบอกว่าพวกนี้จะเป็นแจก เขาเรียกว่าแจกข้าราชการแจกข้าราชการในช่วงนั้นนะครับเนี่ย ที่ว่ามีเดือยนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอาจจะ อะไรก็ไม่รู้แหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะแต่เป็นบางองค์เนี่ยเขาแต่งนะครับเขาแต่งแล้วจนแบบ เนี่ย มีการแต่งเก่านะเข้าใจคำว่าแต่งเก่าใช่ไหมคือแต่งเก่าก็คือมีการขัดปรับแต่ง บางทีก็บางออกไปเลยนะแล้วก็มีการแบบเซาะหน้าเซาะอะไรอ่ะคุณไปดูเอาคุณลองไปหาดูเอาพวกนั้นเนี่ยจะแพงพวกนั้นจะแพง พวกนั้นแพงเลยแล้วก็ลักษณะโค้ดหมูที่แบบเยอะเนี่ยองค์เนี้ยองค์นี้ของผมเนี่ยอันเนี้ยแพง เนี่ย เห็นปะ คือแพงดูง่ายเอ้ยไม่ใช่องค์นี้เว้ยองค์นี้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 เนี่ย เห็นปะ ดูง่าย เนี่ยแล้วก็โค้ดหมูหลายตัวเนี่ยเข้าใจง่ายนะครับโอเคคลิปนี้ยาวหน่อยยาวหน่อยแต่ว่า หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้ทำความเข้าใจกับเนี่ยดูดิองค์นี้แห้งไหม เห็นนะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูคืออีกนิดนะ เนี่ยพระดูง่ายๆแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ซื้อเหรอเนี่ยผมถามจริง เห็นปะแห้งๆดูง่ายๆ องค์นี้เมื่อศุกร์ที่แล้วขายไม่ออกครับ <laughs> แปลกนะพระอย่างว่าแล้วตามเศรษฐกิจอะทีเนี่ยพระแห้งๆดูง่ายๆเห็นไหมเนี่ยดูดิ ไม่หนีกันอะ เนี่ยเข้าใจไหม เนี่ยความแห้งความอะไรเงี้ยเนี่ย มันจะไม่หนีกันอะมันจะเข้าใจง่ายๆอะเพราะพระมันแท้เนี่ยมันจะไม่หนีกันนะครับผมไม่รู้จะพูดยังไงนะ เราต้องเห็นน่ะเราจะเห็นเราจะเข้าใจไปอ่ะพอเราเห็นมากๆเข้าเราจะเข้าใจนะครับเนี่ยอย่างองค์เนี้ย เนี่ยองค์เนี้ยบางคนก็เห็นแบบ เห็นของเลียนแบบซะจนเคยชินอะแต่พอวันหนึ่งมาเจออย่างเงี้ยบางทีตัดสินใจซื้อไม่ได้ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยดูง่ายเลยนะองค์เนี้ยเนี่ยดูง่ายๆเวลาส่องแบบขอบส่องอะไรเงี้ยดูง่ายเนี่ยการตกการแต่งการเก็บความเก่าความแห้งของโลหะสีของโลหะอะไรต่างๆเนี่ยคนหยิบส่องบ่อยเนี่ยดูดีก็ไขมันติดอะทีแรกผมเอาไปล้างน้ำยาล้างจานมารอบแล้วแห้งๆเนี่ยจับไปจับมา เนี่ยองค์นี้ไปดูนะครับผมทำรีวิวไว้ นะโอเค อ่ะ26 นาทีขอโทษด้วยคลิปนี้เนื้อหาดีแชร์เพื่อนๆดูบ้างนะครับกดติดตามกดแจ้งเตือนด้วยนะครับ กดไลค์ผมบ้างละกันนะครับก็ คลิปนี้ แยกย้ายสวัสดีครับ